จงทรงถวายพระเจ้า ทรงรินสิริมงคล อำนาจเกียรติดลพระองค์ผู้เดียวทรงชีพตลอดกาล โอนาภากาพระทรงแต่งสรรสนใสแสนไพศาล ประทับพระหัตถ์พื้นอัมพรทินเดือคอนแสนตระการ จงทรงถวายพระเจ้า ทรงรินสิริมงคล อำนาจเกียรติดลพระองค์ ผู้เดียวทรงชีพตลอดกาล
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์ทรงรับใช้พระบิดามาประทานอภัยแก่ผู้สำนึกผิดข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์เสด็จมาเรียกคนบาปให้เป็นทุกข์กลับใจข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ประทับเบื้องขวาพระบิดาเพื่ออธิษฐานแทนข้าพเจ้าทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายคิดแต่สิ่งที่ชอบด้วยเหตุผลเสมอขอให้พูดและกระทำเฉพาะแต่สิ่งที่ทรงพอพระทัยตลอดไปด้วยเถิด ท่านี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนบุญยากอบอัครสาวก พี่น้องทั้งหลาย ท่านใดทนทุกข์จงอธิษฐานภาวนาเถิด ท่านใดร่าเริงยินดี จงร้องเพลงสดุดีเถิด ท่านใดเจ็บป่วย จงเชิญบรรดาผู้อาวุโสของพระศาสนาจักรให้มาอธิษฐานภาวนาเพื่อผู้ป่วย เจิมน้ำมันผู้นั้นในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า คำอธิษฐานภาวนาด้วยความเชื่อจะช่วยผู้ป่วยให้รอดชีวิต องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดให้ผู้ป่วยลุกขึ้น และถ้าเขาเคยกระทำบาป เขาก็จะได้รับการอภัย ดังนั้นจงสารภาพบาปแก่กัน และจงอธิษฐานให้กัน เพื่อท่านจะหายจากโรค คำวอนขอของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลมากมาย ประกาศกเอลียาเป็นมนุษย์ที่มีธรรมชาติเหมือนกับเรา เขาอธิษฐานภาวนาอย่างแรงกล้า ขออย่าให้ฝนตก ฝนก็ไม่ตกบนแผ่นดินเป็นเวลา3 ปี 6 เดือน เขาอธิษฐานภาวนาอีก ท้องฟ้าก็ให้ฝน และแผ่นดินก็ผลิตพืชผล พี่น้องทั้งหลาย ถ้าท่านใดหลงผิดไปจากความจริง และอีกคนหนึ่งนำเขากลับมา จงรู้ไว้เถิดว่า ผู้ที่ช่วยคนบาปให้กลับมาจากทางผิด ก็จะช่วยวิญญาณของตนให้รอดพ้นจากความตาย และจะได้รับการอภัยบาปทั้งมวล พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า โปรดฟังคำภาวนาของข้าพเจ้า ขอให้เสียงร้องของข้าพเจ้าไปถึงพระองค์
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าเรียกหาพระองค์ โปรดรีบเสด็จมาเถิด โปรดทรงฟังเสียงข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าเรียกหาพระองค์ ขอให้คำภาวนาของข้าพเจ้า เป็นดั่งกำยานเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ขอให้มือของข้าพเจ้าที่ชูขึ้นหาพระองค์ เป็นดังเครื่องบูชาในยามเย็น
ข้าแต่พระเจ้า โปรดฟังคำภาวนาของข้าพเจ้า ขอให้เสียงร้องของข้าพเจ้าไปถึงพระองค์
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงวางยามปาก ขอทรงวางยามเฝ้าปากของข้าพเจ้าไว้ขอทรงวางยามไว้ตรงประตูริมฝีปากของข้าพเจ้าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าเบนสายตามาหาพระองค์ข้าพเจ้าลี้ภัยมาพึ่งพระองค์โปรดอย่าทรงทิ้งข้าพเจ้าไว้ให้ตายเลย
ข้าแต่พระเจ้า โปรดฟังคำภาวนาของข้าพเจ้า ขอให้เสียงร้อง ของข้าพเจ้า ไปถึงพระองค์
เชิญยืน
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ข้าแต่พระบิดาเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินข้าพเจ้าสรรเสริญพระองค์ที่ทรงปิดบังเรื่องเหล่านี้จากบรรดาผู้มีปรีชาและรอบรู้แต่ทรงเปิดเผยแก่บรรดาผู้ต่ำต้อย
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นมีผู้นำเด็กเล็กๆมาเฝ้าพระเยซูเจ้าเพื่อทรงสัมผัสอวยพร แต่บรรดาศิษย์กลับดุว่าคนเหล่านั้น เมื่อทรงเห็นเช่นนี้พระองค์กริ้วตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่าปล่อยให้เด็กเล็กๆมาหาเราเถิดอย่าห้ามเลยเพราะพระอาณาจักรของพระเจ้าเป็นของคนที่เป็นเหมือนเด็กเหล่านี้ เราบอกความจริงกับท่านว่าผู้ใดไม่รับพระอาณาจักรของพระเจ้าอย่างเด็กเล็กๆเขาจะไม่เข้าสู่พระอาณาจักรนั้นเลย แล้วพระองค์ทรงอุ้มเด็กเหล่านั้นไว้ทรงปกพระหัตถ์และประทานพระพร พระวาจาของพระเจ้า
เราทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องหลายท่านคง เคยมีประสบการณ์ขอให้คนอื่นช่วยภาวนาให้ในเรื่องต่างๆ หรือบางทีเราก็เป็นฝ่ายที่ถูกขอให้ช่วยภาวนาให้แทน ซึ่งไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่ขอคำภาวนาหรือว่าเป็นฝ่ายที่ถูกขอคำภาวนาก็แล้วแต่เราก็มีความมั่นใจว่าพระเจ้าจะประทานให้ จดหมายของนักบุญยากอบวันนี้กล่าวถึงคำภาวนาของผู้ชอบธรรมที่มีพลังทำให้เกิดผลมากมายเพราะพระเจ้าทรงฟัง แล้วก็ตามความเชื่อแบบมนุษย์ตามความเชื่อที่ไม่ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับก็เป็นความเชื่อแบบน่ารักน่ารักเราก็เชื่อว่าผู้ชอบธรรมเหล่านั้นน่าจะอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าแล้วก็ พระเจ้าน่าจะฟังคำภาวนาของพวกเขา แต่บางทีเวลาเราได้ยินเช่นนี้เราอาจจะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยไม่ใช่ผู้ชอบธรรมแล้วก็ เราไปขอให้คนอื่นภาวนาให้เราไม่ต้องภาวนาก็ได้มั้งเราไปขอให้คนที่เขาสวดภาวนาบ่อยๆให้บรรดานักบวชให้บรรดาคนที่มีใจศรัทธาเขาช่วยสวดให้แทนดีไหม พี่น้องถึงแม้เราไม่ใช่ผู้ชอบธรรมเราก็สามารถเข้าถึงพระเจ้าได้อย่างที่ในพระวรสารวันนี้หากเรามีจิตใจเหมือนเด็กและพระเยซูเจ้าก็บอกว่าปล่อยให้เด็กๆเข้ามาหาเราเถิด ธรรมชาติของเด็กที่ต้องพึ่งพาผู้ใหญ่พึ่งพาพ่อแม่พึ่งพาคนที่ตนเองไว้วางใจ ในพ่อแม่ในพี่ ในผู้ที่ปกครองอยู่ และหากเราเป็นเหมือนเด็กวางใจพระเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัย เราก็หาพระเจ้าเข้าหาพระเจ้าได้เช่นเดียวกันอย่างที่พระเยซูเจ้าทำกับเด็กๆในวันนี้ ขอให้เรามีจิตใจเหมือนเด็กๆวางใจ ด้วยคำภาวนาหากเราไม่มั่นใจเราอาจจะขอให้คนที่เรามั่นใจในคำภาวนากว่าช่วยภาวนาก็ได้แต่ว่าอย่าทิ้งคำภาวนาด้วยความไว้วางใจแบบเด็กๆของเราความไว้วางใจของเราที่มีต่อพระเจ้าก็พอแล้ว ข้าแต่พระเจ้าสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้า พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทำเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายถวายบูชาแสดงว่าเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ขอกราบวอนพระองค์โปรดให้ของถวายเพื่อเป็นเกียรติแด่พระเดชานุภาพของพระองค์เป็นคุณประโยชน์ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้นด้วยเถิด ท่านนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น อาศัยพระบุตรสุดที่รักพระองค์ทรงสร้างมนุษยชาติตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า อีกทั้งทรงพระกรุณาปฏิรูปให้มีชีวิตใหม่ เหตุฉะนี้สิ่งสร้างทั้งมวลจึงรับใช้พระองค์มนุษย์ผู้ได้รับการกอบกู้พากันสรรเสริญพระองค์ บรรดานักบุญร่วมใจกันถวายพระพรดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียร์เกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าทรงสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาพร้อมกันว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า พระเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้พากันประจน แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกันสันติสุข
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้าอาเมน
อาเมน
ข้าพเจ้าจะขานไขพระราชกิจอันน่าพิศวงของพระองค์ข้าพเจ้าจะชื่นชมยินดีและมีความสุขเดชะพระองค์ข้าพเจ้าจะขับร้องสรรเสริญพระนามของพระองค์ ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับมัดจำแห่งความรอดพ้นโดยพิธีบูชานี้ขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับผลจากพิธีบูชานี้ด้วยเถิดท่านนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วเชิญไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอบคุณพระเจ้าหน้า316เมื่อรีแบเรียง เรือไทยดีดังจะหาใน บรรดาลบลีไปห่างไกล ขอแม่ดลใจ ให้คืนมา ชาวเราร่วมจิตจงพร้อมเพรียง บรรเลงเพลงเสียงด้วยยินดี สรรเสริญพระคุณแม่มา